สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูในคลิปวิดีโออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของการวัดความยาว การชั่งตวงวัด เงินแล้วก็หน่วยของเวลานะคะ วันนี้คุณครูก็ได้มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการวัดความยาว ชั่งตวงวัด เงินแล้วก็เวลามาให้กับนักเรียนได้ดูกันด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
การวัด การชั่ง และการตวง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนเรื่อง การแก้ปัญหาเกี่ยวกับการวัด การชั่ง และการตวง ในคาบเรียนนี้เราจะมาฝึกแก้ปัญหาโดยใช้ความรู้เรื่อง การวัด การชั่ง และการตวงในการแก้ปัญหาครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปแก้ปัญหาด้วยกันเลยครับ เพื่อนๆพร้อมที่จะแก้ปัญหาไปกับวินและพีทแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูเหตุการณ์ที่หนึ่งกันเลยนะครับ วินต้องการประดิษฐ์แจกันจากกระป๋องนม เพื่อความสวยงาม จึงอยากนำกระดาษห่อของขวัญมาพันรอบกระป๋อง แต่วินไม่ทราบความยาวรอบกระป๋อง ถ้านำไม้บรรทัดมาวัดทาบรอบกระป๋องก็จะเกิดความคลาดเคลื่อน เพื่อนๆคิดว่าวินควรแก้ปัญหานี้อย่างไร จึงจะทราบความยาวรอบกระป๋องครับ
ไม่ยากเลยจ้ะวิน วินลองนำเชือกเส้น
พีทให้นำเชือกมาทำอะไรเหรอ
นำเชือกเส้นนี้มาพันให้รอบกระป๋อง จากนั้นตัดเชือกส่วนที่เกินออก แล้วนำเชือกที่วัดรอบกระป๋องได้พอดี มาเทียบวัดความยาวกับไม้บรรทัด เพียงเท่านี้เราก็จะได้ความยาวรอบกระป๋องจ้า
พีทเก่งมากเลยครับ
เพื่อนๆ คะ พีชมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการวัดมาฝากอีกค่ะ ไปพบกับเหตุการณ์นี้เลยค่ะ พีชมีเชือกยาว สอง เมตร ต้องการตัดเป็น สาม ท่อน โดยให้มีความยาว หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตามลำดับ พีชจะมีวิธีการอย่างไรที่จะตัดให้ได้ตามขนาดที่ต้องการ โดยไม่ใช้เครื่องวัดใดๆ
ไม่ยากเลยครับพีท ให้พีทนำเชือกที่พีทจะตัดมาทบครึ่ง เชือกจะมีความยาวทบละหนึ่งเมตร นำกรรไกรตัดบริเวณที่ทบ ตอนนี้เราก็จะได้เชือกเส้นที่มีความยาวหนึ่งเมตร ส่วนเชือกอีกเส้นให้นำมาทบครึ่ง จากนั้นก็ทบครึ่งอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้เชือกก็จะถูกแบ่งเป็นสี่ส่วน แต่ละส่วนมีความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตัดเชือกออกมา หนึ่งในสี่ส่วนก็จะได้เชือกที่มีความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร และเชือกส่วนที่เหลือจะมีความยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ตอนนี้เราก็สามารถตัดเชือกที่มีความยาว สอง เมตร เป็นเชือก สาม เส้นที่มีความยาว หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และ ยี่สิบห้า เซนติเมตร โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องวัดได้แล้ว
พายเก่งมากเลยจ้า เหตุการณ์ที่ผ่านมาเราก็ได้นำความรู้เรื่องการวัดมาใช้ในการแก้ปัญหาแล้ว ต่อไปเราไปแก้ปัญหาโดยใช้ความรู้เรื่องการชั่งกันค่ะ
มาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ วินไปซื้อส้ม สาม กิโลกรัม พบว่าเข็มเครื่องชั่งของแม่ค้าอยู่เลยเลขศูนย์ไปทางขวา หนึ่ง ขีด แต่คนขายชั่งส้มได้ สาม กิโลกรัมพอดี เพื่อนๆคิดว่าน้ำหนักของส้มที่ได้ถูกต้องไหมครับ
พีชคิดว่าน้ำหนักของส้มที่ชั่งได้น้อยกว่า สาม กิโลกรัมจ้ะ เพราะก่อนชั่ง เข็มของเครื่องชั่งต้องให้เข็มชี้น้ำหนักอยู่ตรงเลขศูนย์พอดี แต่เข็มเครื่องชั่งของแม่ค้าอยู่เลยเลขศูนย์ไปทางขวาหนึ่งขีด แสดงว่าน้ำหนักของส้มจะหายไปหนึ่งขีด ซึ่งสามารถแก้ปัญหาโดยการชั่งน้ำหนักของส้มให้เลยเลขสามกิโลกรัมไปหนึ่งขีดหรือปรับเข็มของเครื่องชั่งก่อนชั่งให้อยู่ที่เลขศูนย์ก็จะชั่งน้ำหนักได้ถูกต้องค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูเหตุการณ์นี้กันต่อเลยค่ะ พีชต้องการชั่งยาจีน เจ็ดร้อย กรัม โดยใช้เครื่องชั่งสองแขนที่มีตุ้มน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม และ ห้าร้อย กรัมอย่างละอัน จะมีวิธีชั่งอย่างไรให้ได้น้ำหนักที่ต้องการ
การชั่งยาจีน เจ็ดร้อย กรัม โดยใช้เครื่องชั่งสองแขนที่มีตุ้มน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม และ ห้าร้อย กรัม ต้องแบ่งการชั่งเป็นสองครั้งครับ โดยการชั่งครั้งที่หนึ่งให้วางตุ้มน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม และ ห้าร้อย กรัมไว้ด้วยกัน ก็จะชั่งได้ยาน้ำหนัก หกร้อย กรัม ส่วนการชั่งครั้งที่สองให้วางตุ้มน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ก็จะชั่งได้ยาน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม เมื่อนำปริมาณของยาจีนจากการชั่งครั้งที่หนึ่งรวมกับครั้งที่สองก็จะได้น้ำหนักเท่ากับ เจ็ดร้อย กรัมพอดีครับ
ความรู้เรื่องการชั่งที่เรียนมาช่วยเราแก้ปัญหาจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้อย่างง่ายดายเลย
ใช่แล้วพีท แต่ตอนนี้พีทพร้อมที่จะนำความรู้เรื่องการตวงมาใช้ในการแก้ปัญหาหรือยังครับ
พร้อมแล้วจ้า
ก็มาพบกับเหตุการณ์นี้เลย วินมีแก้วอยู่สองใบ ต้องการทราบว่าแก้วใบใดมีปริมาตรมากกว่ากัน ถ้าไม่มีเครื่องมือในการตวงเลย วินควรจะตรวจสอบอย่างไรครับ
วิธีการตรวจสอบคือให้ใส่น้ำให้เต็มแก้วที่เราต้องการทราบปริมาตร แล้วให้วินหาแก้วที่มีปริมาตรเท่ากันมาเพิ่มสองใบ จากนั้นลองเทน้ำในแก้วที่หนึ่งลงไปในแก้วที่เตรียมไว้ พบว่าเมื่อเทน้ำในแก้วที่หนึ่งจนหมด แก้วนี้ก็ยังมีที่ว่างเหลืออยู่ แล้วเทน้ำในแก้วที่สองลงไปในแก้วที่เตรียมไว้อีกใบหนึ่ง พบว่าเมื่อเทน้ำจนเต็มแก้วที่เตรียมไว้ ก็ยังเหลือน้ำในแก้วที่สองอยู่ แสดงว่าแก้วใบที่สองมีปริมาตรมากกว่าแก้วใบที่หนึ่งจ้า เหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูเหตุการณ์สุดท้ายที่พีชมาฝากกันเลยค่ะ พีชมีภาชนะสองใบ ใบที่หนึ่งมีความจุสามลิตร ใบที่สองมีความจุห้าลิตร ถ้าต้องการใช้ภาชนะทั้งสองตวงทรายให้ได้ปริมาตรหนึ่งลิตร จะมีวิธีการตวงอย่างไร
การใช้ภาชนะความจุ สาม ลิตร และความจุ ห้า ลิตร ตวงทรายให้ได้ หนึ่ง ลิตร มีวิธีการดังนี้ครับ หนึ่ง นำภาชนะใบที่หนึ่ง ตวงทรายให้เต็มพอดี แล้วนำไปเทใส่ภาชนะใบที่สอง สอง นำภาชนะใบที่หนึ่ง ตวงทรายให้เต็มพอดีอีกครั้ง แล้วนำไปเทในภาชนะใบที่สองจนเต็ม ก็เหลือทรายในภาชนะใบที่สองอยู่ หนึ่ง ลิตรพอดีครับ
เพื่อนๆ คะ หลังจากที่เราได้เรียนการแก้ปัญหา โดยใช้ความรู้เรื่องการวัด การชั่ง และการตวงแล้ว พีชมีกิจกรรมสนุกๆให้ลองทำ เราไปพบกับกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ
กิจกรรมที่พีทนำมาฝากไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะสรุปความรู้ในคาบนี้แล้วครับ เมื่อเราเจอปัญหาเรื่องการวัด การชั่งและการตวงในชีวิตประจำวัน การนำความรู้เกี่ยวกับการวัด การชั่ง และการตวงมาประยุกต์ใช้ จะช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นครับ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปทำกิจ
ค่ะ คุณครูก็หวังว่าคลิปวิดีโอการชั่งตวงวัด การวัดความยาว เงินและหน่วยของเวลานี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในบทเรียนของเราด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ